เก่ง เก่งมากคอย เก่งคอย เก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมากคอย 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 เก่งคอย เก่งมากคอย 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 เก่งมากครับคอย คอย เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากคอย เก่งมากลูกคอย เก่ง
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
ด็อกกี้โปรพาสเหมาะสำหรับสุนัขอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป โปรตีน ยี่สิบสี่รสแกะบาร์บีคิวท้าให้ลองครับ